สวัสดีครับก็ผมบ่าวเคสติ๊กอีสานพ่อกะเทินครับ สวัสดีเช้าวันที่หนึ่ง ตุลาคม มืดฟ้ามืดฝนขนาดเลย จะเป็นบ้านที่บ่าวเคน ได้กักตัวอยู่อืม ตรงนี้ครับ งานก็จะอยู่ตรงข้ามกัน ตอนนี้คนก็ เริ่มจัดแจง เอาเต็นท์มาลงเพิ่ม เพราะว่ามืดฟ้ามืดฝนมา ครัวของเรา อย่าตกเด้อฝน ควาย <laughs> พระเจ้าจูงมาแต่เช้าสายแล้วสายแล้วบอกเช้าแล้วพี่น้องสายแล้ว ไปนา บรรยากาศบ้านเฮาเนาะ นี่ก็จะเป็นคืนสุดท้ายแล้วครับ วันนี้วันศุกร์ พรุ่งนี้วันเสาร์ก็จะได้ทำการส่งพ่อ ส่งพ่อ นี่ครับที่กับบ่าวเคกับเชไปทำอันนี้ต่อพี่น้อง เงินเงินโปรยทานเดี๋ยวจะช่วยกันทำครับ พาถ่ายเบิ่งบรรยากาศก่อนวันนี้มืดฟ้ามืดฝน ครับ โรงครัวคนก็เริ่มช่วยมาช่วยงานพี่น้องเต็มเลย ก่อนอื่นบ่าวเคนก็ต้องขอขอบคุณทุก กำลังใจเนาะครับเนาะที่มอบให้สาวติ๊กและครอบครัวนะบ่าวเคน แสดงความเสียใจด้วยขอบคุณมากๆเลยครับ แล้วก็ ขอบคุณสำหรับคนที่ร่วม อนุโมทนาบุญกับบ่าวเคนช่วยในงานขอบคุณมากๆครับ อาจสิบ่ได้เอ่ยนามทุกผู้ทุกคนก็ต้องขอขอบคุณมากๆเนาะครับเนาะ บรรยากาศ ไปครับ ไปเบิ่งสาวติ๊กกัน เสร็จแล้วก็พากันกินข้าวต่อ <laughs> กินเหนียวหมู เห็นเจเจกินเหนียวหมู แกงเห็ด
เบิดแล้ว
เมื่อแล้ว
เต็มถ้วยนะแกงเห็ดดินบ้านเฮากินแล้วติ
แกงหวายแกงเห็ดดินเขาเจ้าไปเก็บมาเมื่อเช้านี่ ได้หลาย เห็ด เห็ดออกบ้านเฮา อืม อืม โปรยทาน
เรียบร้อยแล้วจ้ะ
น้อยแล้ว
โอ้ยเปิดเสร็จแล้วพี่น้องเอ้ย พอได้เอ็ด แอลเคสไปว่าสิโอ้ง่ายๆแป๊บเดียว
<laughs> รู้แป๊บเดียวเนาะ
มาเอ็ดอีหลีโอ ลูกหลานมาซอยจะมากินหลายคนอยู่ เรียบร้อยแล้ว แล้วก็มีผู้อมเนาะผู้
โอ้
โปย
ทางในงานก็ แม่ครัวนี่กางเต็นท์เพิ่มทำอะไรเพิ่มอีก คือสุดท้ายแล้วคืนนี้ แซ่บแน่เจเจ
แซ่บ
แซ่บโอ้แซ่บข้าวเหนียวหมูแซ่บอืม
แซ่บ
เรียบร้อยเอาครับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หน่อยด้วยครับแล้วพบพ้อกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับนี่เดี๋ยวกลับไปใต้เข้าไปหาเห็ดกันต่อ <laughs>